อาณาจักร แอร์ ภัณฑิลาเฮลั่นรับทายาทเศรษฐีค้าทองคำคนแรก เตรียมตัวเป็นคุณแม่ป้ายแดงแล้วสำหรับพิธีกรสาวแอร์ ภัณฑิลาฟูกลิ่น หลังจากแต่งงานกับไอซ์รัชสิทธิ์มั่นคงธนทรัพย์ สามี เมื่อ 17 กรกฎาคม ปี 2565 ที่ผ่านมา และใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาพักใหญ่ ซึ่งทั้งคู่วางแผนอยากมีทายาทตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมา ซึ่งในช่วงที่รู้ว่ากำลังตั้งท้องนั้น ทั้งตื่นเต้นทั้งกังวล ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง จนร้องไม่หยุด แต่ได้ยินเสียงหัวใจลูกน้ำตาก็ไหลออกมาทุกที ซึ่งในอินสตาแกรมของสาวแอร์ ภัณฑิลาก็ได้โพสต์ภาพอัลตราซาวด์ลูกคนแรก พร้อมทั้งเขียนข้อความไว้ว่า ตั้งแต่รู้ว่าจะมีชีวิตน้อยๆเกิดขึ้นในท้อง เอาจริงๆทั้งตื่นเต้นทั้งกังวล ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง มีทั้งจังหวะที่ทำงานเยอะเดินเยอะจนต้องมานั่งร้องไห้ไม่หยุด แต่พอได้ยินเสียงหัวใจลูกน้ำตาก็ไหลออกมาทุกที ในที่สุดมันก็ผ่านมาได้ หนูขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกความยินดีทุกคำอวยพรนะคะ พอมีการเผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวไป หลายคนก็ไม่พลาดที่จะมากดไลค์และคอมเมนต์มอบกำลังใจให้อย่างมากมาย โดยขอให้ดูแลตัวเองดีๆ และมาแสดงความยินดีกับสาวแอร์และสามีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ย้อนกลับไปเมื่อก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้ว แอร์ ภัณฑิลาเคยออกมาเปิดใจว่าตนเองนั้นฝากไข่เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงแค่เช็คว่าไข่สมบูรณ์มากน้อยเพียงไหน ไม่เน้นวิธีธรรมชาติไม่ต้องลุ้น แต่ขอออกทริปเที่ยวก่อนมีทายาท แพลนเที่ยวเกาหลีกับสองครอบครัวเป็นทริปใหญ่ที่จัดเอาไว้ เพราะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ไม่สามารถเดินเหินได้ ด้านทางแพทย์ก็ที่ดูแลกลัวมีอะไรฉุกเฉินเตรียมใส่ประมาณปลายปี นอกจากนี้แอร์ยังเผยอีกว่า วางแผนทุกอย่างไว้หมดแล้วในชีวิตคู่ พยายามจัดเรียงทุกอย่าง ปีหน้าท้องเสร็จ 3 เดือนมีทริปเที่ยวอีก เห็นมีแต่คนบอกเดี๋ยวลูกออกมาเที่ยวไม่ได้ ฤกษ์การมีลูกก็มีไว้หมดแล้ว เช็คทุกอย่างเพื่อความมั่นใจ ชายหญิงก็ได้ไม่ติด ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ด้วยนะคะ